คนบันเทิง สายญานบารมีนาคราช ตบเท้าเข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปีกับงานประกาศรางวัลศิวะมหานาคาครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา หม่อมหลวงภัทรสุดากิติยากร ธิดาในหม่อมราชวงศ์สมลาภกิติยากร อดีตเลขานุการในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ปนัดดาในพระเจ้าบรมวงศ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถ ได้เป็นประธานในพิธี มอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับรางวัลศิวะมหานาคาครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยองค์กรส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และองค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ดร.กัญชิสาแสงปฐวีนันท์ ผู้อำนวยการองค์กรอนุรักษ์ศาสนาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ประธานองค์กรส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เครือข่ายวัฒนธรรมระดับสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม และผู้ร่วมจัดงาน ดร.โอม ประกาศเกปาน ดร.ณัฐณฉัตร จันทวงวิไล อาจารย์ณัฐ รวมพลคนบันเทิงในทุกสาขา สายญานบารมีนาคราช จัดงานพิธีบวงสรวงรางวัลศิวะมหานาคาครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีปู่เขียวคำชะโนด เป็นเจ้าพิธีบวงสรวง รางวัลศิวะมหานาคา จัดขึ้นณหอประชุมกองทัพอากาศเขตสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะ
ก่อนอื่นก็ในการจัดงานนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นงานศิวมหานาคา แล้วก็จัดงานตรงนี้ขึ้นมาเพื่ออ่าอ่าเกี่ยวกับองค์พญานาคโดยตรง เพราะว่าตรงตรงที่เราจัดงานเนี่ยหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายเนาะคนที่ร่วมบุญมาเนี่ยเรานำไปถวายที่อ่าวัดคำชะโนดอะค่ะบวงสรวงใหญ่ในการอ่าในการทำพิธีนี่คือจะมีการบวงสรวงสองอย่างนะคะ เป็นองค์ศิวะแล้วก็องค์พญานาคเหมือนกับชื่อรางวัลศิวะมหานาคาเนี่ยค่ะ อ่ารางวัลเนี่ยค่ะก็จะมีอยู่พญานาคสี่ตระกูลเนาะจะมีองค์ทององค์เขียว แล้วก็องค์สีรุ้งองค์สีดำอะค่ะ ก็ในการที่จะมีคนเดินทางมารับเนี่ยเราก็จะมีทั้งอ่าเยาวชน แล้วก็ศิลปินต้นแบบ แล้วก็นักร้องดีเด่น แล้วก็สาขาต่างๆ แล้วก็พระพุทธศาสนาประมาณนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่านค่ะในการเข้ารับก่อนอื่นเลยแล้วก็คัดเลือกแล้วก็พิจารณานะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะมีอ่าพี่ๆพี่ๆน้องๆเนี่ยก็มีใจบุญใจศรัทธาในการร่วมบุญตรงตรงครั้งนี้เข้ามาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน แล้วก็ได้มาเป็นประธานในงานมอบรางวัลที่ทรงเกียรติขนาดนี้ ก็ยังไงก็ขอยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุก ๆ ท่านเลยนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับนี่ด้วยที่
ขอบพระคุณ
ไปทำบุญให้คำชะโนดด้วยค่ะ ก็ยินดีทุกคนด้วยค่ะ
รางวัลผู้เผยแผ่ศาสนาตัวอย่างครับ ก็ดีใจครับที่ได้รางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่มอบโอกาสให้กับการทัศนะนะครับ ได้รับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นพลังใจครับให้ สู้งานนะครับ ในการสร้างผลงานนี้เป็นถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีในการสร้างงานต่อๆไปครับ ดีใจมากๆครับ คือต่อยอดได้แน่ๆครับ ก็คือตัวรางวัลนี้อย่างอย่างที่บอกว่าผมทำมาโดยตลอดอย่างเพลงเกี่ยวกับสายพระ นะครับ สายเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ ซึ่งมันตรงตัวมากๆ เรารู้สึกว่าวัดเดี๋ยวนี้บางที่คนก็อาจจะยังเข้าไม่ถึง หรือบางที่คนอาจจะหลงลืม พระของเรานะครับ บางทีเวลาเราทุกข์เนี่ยเรา ไปต้องยอมรับว่าคนเนี่ยไปพึ่งสิ่งต่างๆเยอะมากกว่าการหันกลับเข้าวัดนะครับ เราก็เลยอยากจะเป็นสะพานตรงเนี้ยเชื่อมให้กับคนเนี่ยหันกลับเข้าวัดมากยิ่งขึ้นมาทำบุญ เวลามีทุกข์ก็หันกลับมาทำบุญเข้าวัดเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าคือวัดนี่เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าในประเทศเราเนี่ยวัดคือ ศาสนาที่ เป็นตัวอย่างของของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ต้องยอมรับอย่างนี้แล้วก็อยากจะนำ ผลงานชิ้นนี้นะครับในและอีกหลายๆชิ้นเนี่ยไปมอบให้กับทุกๆคนถือว่าเป็นพลังใจในการต่อสู้ ครับ
อ่าหลังจากงานนี้นะจากจากก่อนอื่นเลยพี่ต้องแจ้งก่อนว่าจะมีสองอย่างในงานที่พี่จัดอะเนาะก็เป็นการทำบุญแล้วก็อ่าสร้างพญานาคแล้วก็นำเงินเนี่ยไปถวายที่ที่วัดคำชะโนดอุดรธานีแล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาให้เด็กเนาะก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีในการเข้าร่วมในการมอบกิจกรรมต่างๆเนี่ยหลังจากเราก็จะนำทุนการศึกษาเนี่ยค่ะไปไปให้กับโรงเรียนต่างๆแล้ววันนี้ก็มีตัวแทนแต่ละโรงเรียนเนี่ยเข้าเข้ามารับค่ะ ก็ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ได้เยอะเหมือนกัน ติดตามที่เพจองค์กรอนุรักษ์ศาสนาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็องค์กรส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แล้วก็ชมรมนักศิษย์สยามค่ะ
เดต้านิวครบสบทุกข่าว